สวัสดีครับ พบกับผมปอน Online2easy นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปแนวตั้งอีกแล้วนะครับ และคลิปนี้ก็เราก็จะมาพูดถึงแอปอีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นแอปที่ใช้ตกแต่งภาพ แล้วก็เป็นแอปฟรี แล้วก็เป็นแอปที่ค่อนข้าง basic นะครับ ใช้กันอย่างแพร่หลายแต่คุณภาพของมันใช้ได้ดีทีเดียวเลยนะครับ แอปตัวนั้นก็คือแอป snapseed ครับ สำหรับเพื่อนๆที่ใช้ Android นะครับ การดาวน์โหลดแอป snapseed บนหน้าจอแบบนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปใน Google Play Store นะครับ แล้ว search คำว่า snapseed ครับ SNAPSEED นะครับ snapseed โอเคนะครับ snapseed ตัวนี้เป็นตัวฟรีนะครับ แล้วก็มีขนาดที่ไม่ใหญ่นะครับ เป็นขนาดที่ตัวเล็กๆ ไม่จำเป็นจะต้อง เป็นตัวแอปที่ไม่กินสเปคเครื่องครับ นะครับ แล้วก็ ในความรู้สึกผมนะครับ ส่วนตัวแนะนำ ให้เพื่อนๆไปลองใช้กันดูเลยนะครับ เพราะว่า มันเป็นแอปที่มีเครื่องมือหลากหลายมากๆนะครับ ตั้งแต่ basic จนไปถึง Pro นะครับ แต่ว่า ก็ยังมีฟังก์ชันที่ ใช้งานได้ง่าย ๆนะครับ ใช้งานได้ง่าย ๆ แล้วก็ เบาเครื่องนะครับ ที่สำคัญก็คือผมว่ามันครบเนาะ ผมว่ามันครบกับการที่เรามาทำงาน โดยที่ไม่ได้ใช้ เอาไปใช้กับงานที่ต้องการขยายใหญ่ ๆ นะครับ เหมาะกับการที่เราเอาไปใช้งานบนเว็บไซต์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook IG หรือว่าทำงานต่างๆ ที่เกี่ยวกับการตกแต่งภาพสำหรับโชว์ในพวก โซเชียลมีเดียแล้วก็ในมือถือหรือส่งต่อให้เพื่อนอย่างเงี้ยนะครับ โอเคครับ ถ้าเพื่อนๆดาวน์โหลดกันแล้วนะครับ เพื่อนๆจะได้ ไอคอนแบบนี้อยู่ตรงหน้าจอนะครับ เป็นรูปใบไม้สีเขียว snapseed แบบนี้นะครับ เราลองเปิดกันดูเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นของ Google แต่เดิมเนี่ยไม่ใช่ของ Google นะครับ แต่ Google ไปซื้อมานะครับ วิธีการเปิดรูปภาพนะครับ จะทำได้ตั้งแต่การแตะเครื่องหมายบวกนะครับที่หน้าจอตรงนี้ หรือแตะที่ใด ๆ ก็ได้นะครับ บนหน้าจอตรงนี้ เพื่อเป็นการเปิด หรือเพื่อนๆจะกดปุ่มบวกตรงนี้นะครับ เพื่อนๆจะ กดปุ่มเปิดตรงนี้ก็ได้นะครับ ลองดูนะครับ ทีนี้เวลา เพื่อนๆกดปุ่มเปิดเนี่ยครับ การเลือกรูปภาพอันนี้ขึ้นอยู่กับแล้วแต่ว่า ตัวการจัดการรูปภาพของเพื่อนๆในเครื่องมือถือแต่ละยี่ห้อนะครับ มันอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ เราจะมาดูว่ามันแตกต่างกันยังไงนะครับ ทีนี้ เรามาดูว่าเราจะมาเปิดรูปภาพแล้วใช้งานอะไรได้บ้างนะครับ สมมุติผมเปิดรูปนี้ขึ้นมานะครับ เมื่อกี้เรากดเปิดทีหนึ่งนะ ทบทวนนะครับ แล้วก็กดเปิดรูปภาพขึ้นมานะครับ เวลาเปิดขึ้นมาครั้งแรกนะครับ สิ่งที่เราเจอก็จะเป็นหน้าของรูปแบบนะครับ เมนูจะมีง่ายๆแบบนี้ครับ 3 อันด้านล่างนะครับ อย่างแรกรูปแบบนะครับ ตอนนี้เขาขึ้นหน้ารูปแบบให้เราก็คือ รูปแบบสำเร็จรูปที่เขาเตรียมไว้ให้นะครับ เมื่อเราต้องการรูปแบบนั้นๆ เราก็แค่คลิกลงไป แล้วตัวแอปพลิเคชันก็จะทำงานนะครับ เปลี่ยนรูปภาพให้เป็นแบบนั้นเลย เห็นไหมครับ ไม่ยากเลยง่ายนิดเดียวนะครับ เราก็เลือกรูปแบบที่เราต้องการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นป๊อปนะครับ หรือว่าใครอยากได้เป็นแบบขาวดำ ขาวดำอาจจะต้องรอนานนิดนึงนะครับ อันนี้คือรูปแบบสำเร็จรูปนะครับ ทีนี้ก็ยังมีรูปแบบสำเร็จรูปอื่นๆนะครับ ที่เรา ทำไว้นะครับ เราทำไว้สามารถเซฟได้นะครับ ตรงนี้ หลายคนอาจจะมองข้ามไปนะครับ แต่ส่วนตัวผมมองว่ามันค่อนข้างที่จะ เป็นที่สุดเลยอ่ะ คือเป็นสุดยอดเลยนะครับ เพื่อนๆลองคิดดูว่าในกรณีที่เราต้องการทำรูป ในสภาวะแสงที่ คล้ายๆกัน เช่น สมมติเพื่อนๆถ่ายงาน แต่งงานแบบเนี้ยอยู่ในตำแหน่งเดิมเนี่ยครับ แล้วเพื่อนๆปรับแสง ในปริมาณนี้เท่าในปริมาณนี้ไว้แล้วเนี่ยครับ เพื่อนๆอยากใช้การปรับสีแสง คอนทราสต์หรือว่าความเข้มอะไรต่างๆเนี่ยแบบเดิมกับหลายๆรูปกับรูปอื่นๆก็แล้วกันนะ กับรูปอื่นๆครับ เพื่อนๆสามารถที่จะ เซฟรูปแบบตัวนั้นไว้ได้ แล้วก็โหลดรูปนั้นขึ้นมาแล้วก็กดใช้งานรูปแบบที่เพื่อนๆตั้งไว้ได้เลยนะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ทั้งเรื่องของขอบ เรื่องของตัวหนังสือ เรื่องของ การแต่งสีแต่งไฟล์นะครับ ตัวนี้ผมจะนิยามมันว่ามันคล้ายๆเมนูฟังก์ชันตัวหนึ่งของตัว Photoshop ก็คือฟังก์ชัน Action นะครับ หลายๆคนอาจจะเคยคุ้นเคยกับฟังก์ชัน Action แล้วนะครับ ก็คือมันเป็นการที่เราทำรูปแบบเดิมๆซ้ำไว้ แล้วก็ใช้งานกับไฟล์อื่นๆนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็คือรูปแบบ นะครับ เป็นเมนูแรกเลย เป็นเมนูง่ายๆเลยนะครับ เดี๋ยวในคลิปท้ายๆนะครับ หรือในคลิปหลังๆเนี่ย เราจะมีสอนวิธีการทำตัวแม่แบบแบบนี้ รูปแบบแบบนี้ครับ เก็บไว้เป็นของเราเองนะครับ เสร็จแล้วเราเอาไปใช้นะครับ โอเคครับ ถ้าเราต้องการ หมายถึงว่าเราดูว่ารูปแบบเนี้ยนะครับ คือสิ่งที่เราต้องการละ เราสามารถกดดูเพื่อดูว่า before นะครับ ก่อนใช้กับหลังใช้นะครับเป็นยังไงนะครับ กดแค่กดที่รูปนะครับ กดที่รูปค้างไว้นะครับ หรือกดตรงพื้นที่ใด ๆ ก็ได้นะครับ แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วในเมื่อเราโอเคแล้วกับรูปแบบนี้เราก็กดเครื่องหมายถูกที่อยู่ด้านล่างแบบนี้นะครับ จากนั้นเสร็จแล้วครับ ง่ายไหมครับ ทีนี้เรายังสามารถกลับไปดูได้นะครับ เรากดค้างไว้เหมือนเดิมนะครับกับปล่อย กดปล่อย กดปล่อยเนี่ยเป็นการใช้งานง่าย ๆนะครับ แบบนี้เพื่อนๆก็จะเห็นก่อนที่เพื่อนๆทำกับหลังทำตกแต่งแล้วนะครับ โอเคไหมครับ นี่ก็คือรูปแบบง่ายๆนะครับ ที่ตัวแอปพลิเคชันตัวนี้เอามาไว้ให้เพื่อนๆทำงานนะครับ จากนั้นถ้าเราต้องการนะครับ เราก็แค่กดส่งออกนะครับ กดส่งออก มันจะมีในส่วนของการแชร์นะครับ อันนี้ก็จะเปิดแอปอื่นขึ้นมา บันทึกนะครับ มันจะบันทึกไปไว้ในโฟลเดอร์ของ snapseed โดยตรงนะครับ ไม่ได้ทับไฟล์เดิมนะครับ หมายความว่าไฟล์เก่าเพื่อนๆก็ยังมีอยู่นะครับ โอเคนะครับ ส่งออกนะครับขอโทษ เดี๋ยววันหลังเราจะมาดูในเรื่องของการส่งออก ตอนนี้เราบันทึกไปแล้ว โอเคนะครับ กดบันทึกไปแล้วนะครับ เพื่อนๆก็สามารถกลับไปดูในอัลบั้มนะครับ ล่าสุดของเพื่อนๆก็แบบนี้ โอเคครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่อีกทีนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่อีกทีคลิปหน้ากับตัวซีรีส์นี้จะเป็นเรื่องของแอป snapseed นะครับ หลังจากที่เราทำเรื่องของกล้องมาหลายคลิปแล้ว รวมไปถึงเรื่องของแอปของตัว Canon Camera Connect ไปแล้วนะครับ ทีนี้ซีรีส์ตัวนี้จะเป็นซีรีส์แนวตั้งนะครับ เพื่อนๆ ถ้าใครใช้มือถืออยู่นะครับ อยากให้ดูแนวตั้งแล้วกดขยายเต็มจอนะครับ โอเคครับ กลับมาพบกับคลิปอื่นๆ ในซีรีส์ของตัว snapseed ต่อไปครับ อย่าลืมกด subscribe นะครับ ขอบคุณครับ